What are you not telling me?
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Room สัปดาห์นี้น้องแจ็คคุณน่ารักมาคนเดียวนะครับ ไม่เป็นไร แม้ว่าอยู่คนเดียวเนี่ย ความสนุกของ Movie Room ก็ยังคงจัดเต็มพร้อมกับภาพยนตร์ที่เรานำมานำเสนอกันในวันนี้นะฮะมีหนังเข้าใหม่ถึง 2 เรื่องแล้วก็รวมถึงหนังเก่าเล่าใหม่กันด้วยนะครับ เรื่องแรกเป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเอเลี่ยน การสู้รบอะไรแบบนี้ก็น่าสนใจ แต่ว่าใครที่ชื่นชอบความสยองขวัญนะฮะที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินโดยสาร กำลังอินเทรนด์อยู่ใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยทีเดียวเชียว เพราะว่าทุกเรื่องที่เราบอกมาเนี่ยเข้าฉายที่หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะฮะชั้น 5 Central Festival หาดใหญ่ อาณาจักรความบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามหนังเรื่องแรกของเรารอคุณกันอยู่ในช่วงหน้า เดี๋ยวเจอกัน
What are you not telling me?
กลับเข้าสู่ในช่วงของ Movie Room และก็หนังเรื่องแรกนะครับที่รอจะนำเสนอให้คุณได้ไปชมตัวอย่างกันครับ วันนี้นะครับหนังเรื่องแรกของเราเป็นภาพยนตร์แนว Action Sci-Fi แล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของทอมครูซหลายคนรอดูผลงานของเขากันอยู่ใช่ไหมครับ มารอบนี้มาแนวแบบว่าสู้รบกับเอเลี่ยนกันเลยทีเดียวนะครับกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Edge of Tomorrow เกิดตายวนเวียน แต่ว่าพอแปลเป็นไทยปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นชื่อว่าซุปเปอร์นักรบดับทัพอสูรนี่ถามว่าทำไมต้องเกิดตายวนเวียน เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ต้องมีเกิดตายต่อสู้รบแล้วก็วนเวียนไปแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งเป็นผลงานการกำกับนะครับจากดักไลแมนนะครับแล้วก็นำแสดงโดยทอมครูซเป็นตัวเอกของเรื่องแล้วก็รับบทเป็นเคทด้วยนะครับ แล้วก็มีเอมิลี่บรันช์แล้วก็รวมไปถึงบิลแพ็กตันมาร่วมแสดงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยน่าดูชมมากยิ่งขึ้น เนื้อเรื่องย่อๆนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของสงครามที่ มีฝูงเอเลี่ยนเนี่ยมันก็มาบุกโลกของ
The invasion will fail.
เรานะครับ แล้วก็พระเอกของเราก็ คือเคสนี่แหละนะครับเขาก็ต้องมาต่อสู้นะฮะกับฝูงเหล่าเอเลี่ยน
We lose everything.
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นกองทัพใด ๆ บนโลกใบนี้ก็ ไม่สามารถที่จะ
I die within 5 minutes of landing on that beach,
ต้านทานนะฮะ ฝูงเอ เลี่ยนที่รวมพลังกันในการที่จะมาบุกโลกของเราเขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้แบบรังผึ้งที่เรียกว่า
along with every other soldier.
Mimic นะฮะ Mimic คืออะไรคุณต้องไปดูในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
How did you do that?
แล้ว ก็การต่อสู้เนี่ยระหว่างที่เขากำลังสู้กันอยู่นะครับเอเลี่ยนเนี่ยก็
Find me when you wake up.
ผลักให้พระเอกของเราเนี่ยเข้าสู่ในห้วงเวลานะฮะก็คือว่าโดนเอเลี่ยนฆ่าตายนั่นแหละนะครับเพราะว่าตายไม่ตายเปล่าเนี่ยพอผลักเข้าสู่ห้วงเวลาปุ๊บเนี่ย
What happened to you happened to me.
พอฟื้นขึ้นมาปั๊บ ก็กลายเป็นการต่อสู้กับเอเลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง สู้รบกันไปแล้วก็ตาย สู้รบกันไปแล้วก็ตาย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พระเอกของเราเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะเราเนี่ยก็ต่อสู้กันหลายครั้ง
Keep coming here and I'll train you.
เราเนี่ยเก่งขึ้นแล้ว เพราะว่าเราได้มีการต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนจากที่ไม่มีอาวุธ ไม่มีกองทัพใดบนโลกใบนี้ที่จะต้านทานฝูงเอเลี่ยนได้ กลับกลายเป็นว่าพระเอกของเราเมื่อสู้รบมากขึ้นก็มีทักษะมีชั้นเชิงนะครับแล้วก็รู้จุดอ่อนของพวกเอ เลี่ยนว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะปราบไอ้เจ้า
They want to conquer the rest of the world.
ฝูงเอเลี่ยนพวกนี้
Unless you change the outcome.
น่าดูชมใช่ไหมล่ะนะครับหนังแนวนี้น่าจะถูกคอถูกใจคนที่ชื่นชอบแนวอวกาศ แล้วก็สามารถที่จะดูชมกันได้ทั้ง ครอบครัวกันด้วยนะ
What are you not telling me?
ครับให้คุณได้ไปชมตัวอย่างกันสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Edge of Tomorrow ซุปเปอร์นักรบดับทัพอสูรหรือว่าเกิดตายวนเวียน <laughs> จากทอมครูซไปดูกันเลยครับ
I'm going to tell you a story. At first, it's going to sound ridiculous. But the longer I talk,
We have to find the keys.
the more rational it's going to appear.
I can't believe you found coffee.
Sugar, right?
Yeah.
Ah, hold on. Three. You like three.
How many times have we been here? How many times?
For me, it's been an eternity.
This is not the end.
The invasion will fail. We lose everything.
This is not the end.
I die within 5 minutes of landing on that beach, along with every other soldier.
How did you do that?
Come on!
Come find me when you wake up!
You do know what's happening to me.
What happened to you happened to me. You hijacked their power.
How do I control it?
You have to die. Every day. Keep coming here and I'll train you. Again, again. Your leg's broken.
No, I'm good.
Then you better start over.
Oh, come on. I'm not a soldier.
Of course you're not. You're a weapon. They want to conquer the rest of the world. Unless you change the outcome.
We are not equipped for what's out there.
How many times have we been here? What are you not telling me?
It's gonna be dark in a few hours.
And curl up by the fire and open a bottle of wine. We should just reset.
Whoa!
เปิดแล้ว ATB Accessory ตัวแทนจำหน่ายสินค้าปลีกส่ง อุปกรณ์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตทุกรุ่น แบตสำรอง ฟิล์มกันรอย เคสโทรศัพท์ แท็บเล็ต โปรโมชั่นพิเศษฉลองเปิดสาขาใหม่ ฟิล์มกันรอย Fresh Anti Broken ฟิล์มกันรอยจอไม่แตกแปลกไม่เหมือนใคร รับประกันนาน 6 เดือน และแบตสำรองโยเบา รับประกันของแท้ไม่ระเบิด คุ้มครอง 200,000 บาท รับประกัน 1 ปี ATB Accessory ตัวแทนจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง อุปกรณ์สมาร์ทโฟน ฟิล์มกันรอยและแบตสำรอง ชั้น 3 ติดลานไอซ์สเก็ตเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ สนใจติดต่อทางไลน์ MAN 2525 ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์เสริมสมาร์ทโฟน ครบครันทุกเครื่องเรื่องมือถือ ต้องที่ ATB Accessory บริการเป็นเลิศของแท้กล้ารับประกัน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้สายการบิน Vista Pacific Airlines จะนำท่านผู้โดยสารบินจากลอสแองเจลิสสู่ท่าอากาศยานฮาเนดะกรุงโตเกียว นี่คือเสียงประกาศของบนเครื่องบินนะครับนะ แต่ว่าเป็นเสียงประกาศจะเป็นครั้งสุดท้ายของการเดินทางหรือเปล่า เข้าสู่ภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของเรานะครับ ในวันนี้แน่นอนว่าผมได้เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าเป็นหนังเกี่ยวกับความสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินนะฮะกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Flight 7500 ไม่ตกก็ตาย โอ้โห ชื่อแบบนี้นะฮะ ยิ่งช่วงนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินเนี่ยเยอะพอสมควร แล้วก็คนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยอาจจะต้องคิดแล้วแหละว่า เอ๊ะ ต่อไปเนี่ยเวลาเราเดินทางกับเครื่องบินเนี่ยจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับสำหรับเรื่อง Flight 7500 ไม่ตกก็ตายนี้นะครับเป็นผลงานการกำกับนะของผู้กำกับชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าทาคาชิ ชิมิสึนะครับคนนี้เขาเคยกำกับภาพยนตร์สุดน่ากลัว ก็คือจูออนโคตรผีดุมาแล้ว การันตีเรื่องของความสยองขวัญได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้นักแสดงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเอมี่สมาร์ทเจมี่ชุงเจอรี่เฟอร์ราล่าคริสเตียนเชอราโตส แล้วก็รวมถึง วิกกี้วีแลนด้วยนะฮะที่มาเติมเต็มให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบน flight 7500 บินจากลอสแองเจลิสประเทศอเมริกา ที่จะข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก กลับมายังสนามบินฮาเนดะในกรุงโตเกียวกับความเร็วนะฮะบนเครื่องบินก็รู้อยู่แล้วว่าเขาบินเร็ว ถ้าเกิดนั่งเรือนี่เขาคงจะประมาณเป็นเดือนแหละนะครับ ใช้เวลา 10 ชั่วโมงในการบินนะฮะ 10 ชั่วโมงนี้ผู้โดยสาร 273 ชีวิตนะครับอยู่บนเครื่องบิน 10 ชั่วโมง พอว่าบินไปปั๊บเนี่ยนะครับ เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นนะผู้โดยสารเริ่มตายทีละคน ตายทีละคนมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บนเครื่องนี้ก็ต้องมีตัวเด่นตัวนำผู้นำว่าต้องไปสืบสาวราวเรื่องว่าเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับผู้โดยสารที่ตายแต่ละคนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็คือแบรดมาตินนะฮะเรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่จะนำพาทุกท่านเนี่ยไปไขปริศนาว่าภายในเครื่องบินลำนี้มีความสยองขวัญและสิ่งที่ไม่ใช่คนอยู่แอบแฝงสิ่งอยู่ในเครื่องบินลำนี้ หรือไม่อย่างไรพูดอย่างนี้แล้วก็ขนลุกเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ ระหว่างที่บินอยู่เนี่ยนะฮะเหตุการณ์ความสยองก็เกิดขึ้น แต่ว่าผู้โดยสารเมื่อรู้ตัวว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นบนเครื่องบินจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนบนเครื่องบินที่บินอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะฉะนั้นเครื่องบินลำนี้ก็เปรียบเสมือนกับโลงศพที่บินอยู่เหนืออากาศดีๆ นั่นเองก็รอวันว่า รอชั่วโมงว่าใครจะเป็นศพรายต่อไปที่จะเจอกับความสยดสยอง โอ้โห ถ้าว่าไม่สามารถจะคลี่คลายปัญหาดังกล่าวนี้ได้ผู้โดยสารทุกคน 273 ชีวิตจะตายทั้งลำหรือไม่อย่างไร ให้คุณได้ไปชมตัวอย่างความสยองกับภาพยนตร์ชื่อว่า Flight 7500 ไม่ตกก็ตาย อุ้ยน่ากลัว ขนลุกเลยเนี่ย บิน 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง <laughs>
All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye.
Hi, welcome aboard.
But the
LAX, this is Vista Pacific 7500 Heavy. Looking to pick up clearance for Tokyo.
Taxi's waiting.
Flight attendants prepare for takeoff.
His horn.
Excuse me, all electronic devices must be turned off.
I'm so
Total urban myth, by the way. I guarantee you I leave this thing on.
Nothing will happen.
So kiss me and smile for
See?
me.
This is the captain. We're approaching a little rough air. It shouldn't be too bad.
Vista Pacific Flight 7500, do you copy? 7500, do you copy?
I'm leaving on a jet plane.
หากคุณกำลังมองหาที่สังสรรค์บรรยากาศสบาย แสนอบอุ่น Season Change เป็นอีกทางเลือกของคุณ พบกับเมนูอาหารหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กปลาแซลมอนพาร์เมซาน ลาบไก่ทอด ต้มแซ่บกระดูกหมู กุ้งสามรส และโปรโมชั่นเครื่องดื่มอีกมากมาย พบกันได้ทุกวัน ถนนปุณกัน ซอย 12 บ้านทุ่งรี ตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา สำรองที่นั่งได้ที่ 074 801 935 อร่อย คุ้มค่า ราคากันเอง Season Change
เอาละครับ กลับเข้ามาสู่รายการ Movie Room ในช่วงนี้นะครับ หนังเก่าเล่าใหม่ก็กลับมาอีกครั้ง วันนี้มีทั้งแอคชั่นไซไฟนะฮะ แล้วก็แบบว่าหนังแนวสยองขวัญ แล้วก็กลับมาแบบว่าแนวแอคชั่นอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเป็นผลงานการกำกับนะฮะของสตีเวนสปิลเบิร์กแค่พูดชื่อนี้ขึ้นมาปุ๊บก็การันตีถึงภาพยนตร์ความสุดยอดที่จะนำเสนอให้กับคุณได้ไปย้อนดูกันนะครับสำหรับภาพยนตร์ในช่วงของหนังเก่าเล่าใหม่ในวันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอเรื่อง Minority Report แปลว่าหน่วยสกัดอาชญากรรมล่าอนาคตนำแสดงโดยทอมครูซนะครับ เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อปี 2545 ก็ค่อนข้างจะนานนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องในภาพยนตร์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2054 ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีนั่นเองนะครับ โดยหน่วยสกัดอาชญากรรมที่ชื่อว่าพรีคายเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษที่จะทำนาย แล้วก็ล่วงรู้อนาคตได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับบ้านเมืองได้บ้างเนี่ยเขาก็ได้มีการสกัดกั้นไม่ให้เหตุการณ์ร้ายๆแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะเป็นการหยั่งรู้ถึงอนาคตนะครับเขาเรียกว่า Precog จะเป็นผู้ที่ทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าต่อไปอีก 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมง 2 วัน 3 วันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้า ก็จะเป็นการช่วยลดในเรื่องของอาชญากรรมในเมืองแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี แต่ว่าพระเอกของเราทอมครูซเขาก็เป็นหนึ่งในทีมของพรีคายนี้เช่นเดียวกันนะครับทำงานดีมาโดยตลอด แต่แล้วเหตุการณ์ที่เขาจะต้องเกิดความสูญเสียก็มาถึงเพราะว่าเขาได้สูญเสียลูกชายไปนะครับเมื่อ 6 ปีที่แล้ว หลังจากที่สูญเสียปุ๊บเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ท้อแท้หมดหวังหดหู่ก็เลยไปพึ่งยาเสพติด จากนั้นการทำงานของเขาก็แย่ลงจากที่เคยเป็นคนที่อยู่ในระดับต้นๆของการทำงานดีมาโดยตลอด ตอนนี้ก็แย่ทุกสิ่งอย่างแย่ไปหมดเลยนะครับ แต่แล้วก็มีผู้ที่ทำนายเหตุการณ์ก็คือในหน่วยงานเขานี่แหละ มองเห็นว่าในอนาคตอีก 36 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะครับพระเอกของเราจะไปฆ่าคนทำไงล่ะครับ กลายเป็นว่าจากที่มองเห็นอนาคตคนอื่นนะครับ ก็ต้องกลายเป็นผู้ที่ถูกตามล่าจากหน่วยงานของตัวเองนะครับ ทีนี้พระเอกของเราเขารู้ตัวว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่ๆ เราเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครแน่ๆ จะต้องพิสูจน์ให้หน่วยงานของเราได้เห็นว่าเราจะไม่ฆ่าใครแน่นอนพูดอย่างนี้นะฮะหลายคนก็อยากจะ ย้อนกลับไปดูแล้วนะครับ บางคนดูแล้วอาจจะคุ้นๆ แต่ว่าบางคนที่ยังไม่ได้ดู ผมอยากให้คุณได้ย้อนกลับไปดูนะครับสำหรับในช่วงของหนังเก่าเล่าใหม่ Minority Report หน่วยสกัดอาชญากรรมล่าอนาคตนำแสดงโดยทอมครูซสุดหล่อไปดูกันเลย
There hasn't been a murder in 6 years. There's nothing wrong with the system. It is
perfect. I agree.
Tell me exactly what it is you're looking for.
Flaws. You ever get any false positives?
He set me up. He set me up. Who's the victim? I've never heard of him. But I'm supposed to kill him in less than 36 hours.
No sudden moves, Chief.
เอาละครับ กลับเข้าสู่รายการ Movie Room กันในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ แล้วก็ที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือการเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่ผมได้ถามคุณกันไว้นะครับ ว่าเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 5 มีชื่อตอนว่าอะไร ตอบถูกไหมครับ ถ้าตอบถูกเนี่ยคุณจะต้องตอบว่ายุทธหัตถีก็ขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่รับรางวัลกันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะถามคำถามประจำสัปดาห์นี้กันดีกว่า ถ้าคุณดูรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องรู้แน่นอนนะครับ ถามคุณว่าภาพยนตร์เรื่อง Fight 7500เป็นหนังเกี่ยวกับเครื่องบินใช่ไหมรู้กันอยู่นะครับ อยากจะรู้ว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยบินจากลอสแองเจลิสประเทศอเมริกานะฮะบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมาที่ประเทศอะไร พิมพ์ MJ1 ประเทศไทย พิมพ์ MJ2 ประเทศญี่ปุ่น ถ้ารู้คำตอบแล้วนะครับ อย่าลืมส่งข้อความมาทาง SMS ก็ได้นะ ส่งมาที่หมายเลข 0885614899 นะครับ หรือว่าจะส่งมาทาง ID Line ก็ได้นะครับ อย่าลืมไป add ไลน์ของเรากันก็คือน้ำส้มนะฮะ NAMZOMMMM นะฮะ อย่าลืมตอบคำถามมากับเรา แล้วคุณจะได้รับของรางวัลจากหาดใหญ่ซีนีเพล็กรับรองว่าคุ้มค่าต่อการส่งข้อความมาอย่างแน่นอนไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็มาถึงในช่วงของคำคมประจำสัปดาห์ ผมก็หยิบยกมาจากภาพยนตร์เรื่อง X-Men Day of Future Past นะครับ เป็นคำคมที่ดูดีมาก ๆ เลยนะครับ มีอยู่ว่าพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์คือความหวัง โอ้ my god อลังเติมเองเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าลืมก็แล้วกันนะครับ ไปดูภาพยนตร์ที่ผมบอกมาทั้งหมดในวันนี้ได้เลยนะ ที่หาดใหญ่ซีนีเพล็กชั้น 5 Central Festival หาดใหญ่ อาณาจักรความบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ถ้าใครยังไม่เคยไปคุณต้องไปแล้วคุณจะรู้ว่าใหญ่จริงๆ นี่เลย ขอบคุณกันด้วยสำหรับผู้ที่สนับสนุนรายการของเราผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองนะครับ อย่าลืมสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ แล้วก็รวมไปถึง Facebook อย่าลืมนะจ๊ะ หาดใหญ่ Movie Room อย่าลืมไป add friend กันด้วยกันละกัน กดไลค์ถูกใจก็ว่ากันไป จะมีรูปของบรรยากาศการทำงาน แล้วก็รวมถึงพิธีกรน่ารักน่ารักในรายการเพียบเลย กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าลืม สัปดาห์หน้าเราเจอกัน วันนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็มากตลอดไป ช่วงนี้หน้าฝนแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยระวังเป็นหวัดไปแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ